สัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพโรวินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีขายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสะนิจังพุทธาปจายโนจัตตารโอธรรมวาวัฏันติอายุวันโน
ครับวัยรุ่นวันนี้เราเจอกันอีกแล้ววันนี้ก็ นะ ลูกค้า ตามคิวแหละแต่มันนานแล้วคิวจองไว้นานแล้วไม่มีเวลาทำให้เขาจะให้เราไปทำที่บ้านเราก็ไม่ว่างเขาจะมาเขาก็ไม่ว่างจน วันนี้ก็มาได้ซึ่งคันนี้รถปีสองพันยี่สิบ อ่าคันนี้ปีสองพันยี่สิบ อ่ายกมาจากพุทธมณฑลสายสี่ ยกมาจากพุทธมณฑลสายสี่รถปีสองพันยี่สิบอ่า จากที่คุยก็คือรถไม่ได้ขี่มาสองปีไม่ขี่ไม่สตาร์ทเลยมาสองปีจอดไว้ในบ้านคลุมผ้าไว้มาสองปีไม่ได้ขี่ไม่ได้แตะไม่ได้ต้องไม่ได้สตาร์ทอะไรใดๆทั้งสิ้นจนแบตหมด พอแบตหมดแล้วเขาก็ซื้อแบตจากเราไปตั้งนานแล้วนะนานมากแล้วแบตลูกนี้ เดี๋ยวเราแกะแบตมาดูกันว่าเขาซื้อแบตจากเราไปนานแค่ไหน อ่ะแบตเตอรี่เขาซื้อจากเราไป วันที่สามเดือนเจ็ดปีหกหก อ่า หมดประกันวันที่สามเดือนหนึ่งปีหกเจ็ด ค่า ซี ที เอ ตอนนั้นสามหนึ่งห้าค่าโอห์มเก้าจุดห้าหนึ่งอ่านี่ อ่านี่ ซื้อวันที่สามเดือนเจ็ดปีหกหกหมดสามเดือนหนึ่งปีหกเจ็ดค่า ที ที เอ มีสามหนึ่งห้าค่าโอห์มมีเก้าจุดห้าหนึ่งเดี๋ยวเราลองมาเช็คกันดูว่า จากวันนั้นถึง วันนี้ อ่าค่ามันลดลงไหมเดี๋ยวเอาเครื่องก่อน อ่ะเดี๋ยวเราก็มาลองเช็คก่อนแบตลูกนี้ อย่างที่บอกว่าซื้อไว้ตั้งแต่ อ่าวันที่สามเดือนเจ็ดก็คือ กรกฎาปีหกหกกรกฎาสิงหากันยาตุลาพฤศจิกา ธันวามกรา กุมภามีนา เมษา สิบสิบเดือนสิบเดือนเท่ากับแบตลูกนี้อารมณ์เหมือนแบตค้างสต็อกไว้สิบเดือนก็คือเขาซื้อไปตั้งแต่เดือนนั้นแล้วยังไม่เคยเปลี่ยนเลยยังไม่ได้แกะจากกล่องผมเพิ่งมาแกะเท่ากับว่าแบตลูกนี้เป็นแบตค้างสต็อกสิบเดือนเรามาดูกันว่าจากเดิม สามหนึ่งห้าจะเหลือเท่าไหร่ สามหนึ่งห้าจะเหลือเท่าไหร่แต่เราบอกก่อนว่า Sportster พันสองต้องใช้ค่า ซี ที เอ อย่างน้อย ร้อยแปดสิบถึงสองร้อย ซี ที เอ ที่จะใช้งานแบตเตอรี่ได้ อ่าเพราะว่าอันนี้มันเป็นแบตค้างสต็อกไปแล้วกลายเป็นแบตค้างสต็อกไปแล้วนี่แหละที่บอกว่าเวลาไปซื้อแบตเตอรี่ตามร้านบางทีเราได้แบตลูกเก่าอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าลูกเนี้ยเราไม่รู้ ว่ามันจะเหลือเท่าไหร่เราก็ต้องมา test ดู จากเดิมสามหนึ่งห้าดูที่จะเหลือเท่าไหร่ อ่าตอนนี้เหลืออยู่สองห้าห้า ซี ที เอ เห็นไหม อ่าสองห้าห้า ซี ที เอ โอห์มสิบเอ็ดจุดเจ็ดแบตเตอรี่มีอยู่แค่ สิบสองจุดห้าห้า อ่าก็ซึ่งถือได้ว่ามันก็ยัง ลดไปไม่เยอะลดไปไม่เยอะจากสามหนึ่งห้าเหลือสองห้าห้าเท่ากับลดไป หกสิบ ซี ที เอ หกสิบ ซี ที เอ ในระยะเวลาสิบเดือนเท่ากับว่าค่า ซี ที เอ มันลดไปเดือนละหก ซี ที เอ อ่าเดือนละหก ซี ที เอ อ่าเท่ากับลูกนี้อ่าถ้าเราตีแล้วหก ซี ที เอ เท่ากับว่า อีกสิบสี่เดือนก็หกสิบ หกสี่ยี่สิบสี่อีกแปดสิบกว่า ซี ที เอ ก็ยังยังเนี่ยแบตเตอรี่มันก็จะหมดอายุพอดีเห็นไหมเนี่ย มันก็จะเหลือร้อยเกือบสองร้อยพอดีตอนนี้เราก็จะเอาแบตลูกนี้ใส่ใส่รถใส่รถใส่รถเพื่อทำการสตาร์ทเพื่อทำการดูแบตสตาร์ทว่าใส่แล้วสตาร์ทติดไหมไปไปรุ่น อันนี้หลังจากเราเปลี่ยนแบตเอาแบตแบตเดิมออกเอาแบตใหม่เอาแบตใหม่ที่ซื้อไปแล้วยังไม่ได้ใส่อะแบตที่ว่าค้างสต็อกกับลูกลูกของผมอะเรามาสตาร์ทกัน ปึ๊บโอ้คันนี้ รถปียี่สิบเพิ่งวิ่งได้สี่ร้อยสิบสองกิโลดูสตาร์ทกัน เฮ้ยสตาร์ทนิ่มๆเลยง่ายๆเลยทีเดียวติด เดี๋ยวเราก็ปล่อยให้มันวอร์มเครื่องสักแป๊บหนึ่ง อ่ะโอเค เมื่อมันติดแล้วเดี๋ยวลองดูอีกทีนึงทีนึงทีนึงดับเครื่อง อืม ดูดิติดง่ายไหม โอ้ติดง่ายๆ อ่าโอเคไปติดแล้วก็ สบายใจได้วัยรุ่น อ่าของใส่เจ้าของก็มีประมาณนี้มีแค่นี้มีเปลี่ยนแฮนด์จากแฮนด์สูงเป็นแฮนด์เดิม อ่าแฮนด์สูงไอรอนพันสองเป็นแฮนด์เดิมแปดสามแล้วเปลี่ยนท่อเดิมปลายท่อเดิมเป็นปลาย slip-on แล้วก็เปลี่ยนกองกลมกองเดิมเป็นกองกลมกองเดิม มันเป็นกองกลมเขาไม่ชอบกลมเขาก็จะมาเอาวงรีวงรีก็คืออ่าเนี่ยเขามาให้แต่วงรีก็คือกองตรงนี้อ่า โอเคตอนนี้รถสตาร์ทติดเรียบร้อยเดี๋ยวเราก็ขี่เข้าอู่กันไปวัยรุ่น
นี้ไอรอนพันสอง เราก็จะเปลี่ยนปลายท่อเป็น slip-on Vance and Hines อ่าจะเป็นเปลี่ยนเป็น slip-on ของ Vance and Hines เราก็ถอดปลายท่อมาแล้วอ่าซึ่งคันนี้เดิมโรงงานทุกเม็ดยังไม่เคยจูนไม่เคยอะไรเลยเราก็เลยดีดนิ้วจูนรอบเดินเบา ฟังเสียงเล่นๆฟังเสียงกันเล่นๆก่อนที่เราจะทำการเปลี่ยนปลายท่อ อันนี้ หลังจากเราเปลี่ยนท่อเปลี่ยนปลายท่อเป็น Vance and Hines slip-on เรียบร้อยอ่าท่อเดิมก็ถอดมาปลายท่อเรียบร้อยเราก็ จูนรอบเดินเบาเล่นๆเอาไว้คันนี้เป็นรถเดิมนะยังไม่ได้จูนไม่ได้ทำอะไรเลย map เดิมกล่องเดิมโรงงานเราเปลี่ยนปลายท่อแล้วก็จูนรอบเดินเบาดูว่าเสียงมันจะเพราะไหม อ่ะโอเคเดี๋ยวเราก็คืนนี้ จัดการเปลี่ยนแฮนด์เปลี่ยนกองเปลี่ยนสายคลัตช์สายเด้งกันใหม่ว่าพอเปลี่ยนจากแฮนด์เดิมไปแล้วเป็นสองเป็นแฮนด์สี่แปดอ่าเป็นแฮนด์สี่แปด เป็นแฮนด์สี่แปดแล้วก็ต้องเปลี่ยนสายคลัตช์สายเด้งให้มันเป็น สายแฮนด์เตี้ยอ่าเพราะอันนี้เป็นสายแฮนด์ยาวแฮนด์สูงเราก็ต้องเปลี่ยนสายคลัตช์สายเด้งสายเบรก อ่าโอเค เดี๋ยวคืนนี้ค่อยมาลุยกันต่อคืนคันนี้วัยรุ่น
ยะถาวาริวหา ปูราปริปุเรนติสากรังเตวเมวะอิโตทินังปตานังอุปกัปปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจจตุสัพพปุเรนตุสังกัปปาจันโทปันนรโสยถามณิโชตระโสยถา สัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพโร วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีขายุโตภวะอภิวาทนาสีลิสะนิจังพุทธาปจายโนจัตตารโอธรรมวาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง ยะถาวาริวหา ปูราปริปุเรนติสากรังเตวเมวะอิโตทินังปตานังอุปกัปปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจจตุสัพพปุเรนตุสังกัปปาจันโทปันนรโสยถามณิโชตระโสยถา สัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพโรวินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีขายุโตภวะอภิวาทนาสีลิสะนิจังพุทธาปจายโนจัตตารโอธรรมวาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง ยะถาวาริวหา ปูราปริปุเรนติสากรังเต วะเมวะอิโตทินังปตานังอุปกัปปติอิชิตังปัฏฐิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจจตุสัพพปุเรนตุสังกัปปาจันโทปันนรโสยถามณิโชตระโสยถา สัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพโรวินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีขายุโตภวะอภิวาทนาสีลิสะนิจังพุทธาปจายโนจัตตารโอธรรมวาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง ยะถาวาริวหา ปุราปริปุเรนติสากรังเตวะเมวะอิโตทินังปตานังอุปกัปปติอิชิตังปัฏฐิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจจตุสัพพปุเรนตุสังกัปปาจันโทปันนรโสยถามณิโชตระโสยถา สัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพโรวินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีขายุโตภวะอภิวาทนาสีลิสะนิจังพุทธาปจายโนจัตตารโอธรรมวาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง ยะถาวาริวหา ปุราปริปุเรนติสากรังเตวะเมวะอิโตทินังปตานังอุปกัปปติอิชิตังปัฏฐิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจจตุสัพพปุเรนตุสังกัปปาจันโทปันนรโสยถามณิโชตระโสยถา สัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพโรวินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีขายุโตภวะอภิวาทนาสีลิสะนิจังพุทธาปจายโนจัตตารโอธรรมวาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง ยะถาวาริวหา ปุราปริปุเรนติสากรังเตวะเมวะอิโตทินังปตานังอุปกัปปติอิชิตังปัฏฐิตังตุมหังคิปะเมวะ
เฮ้ย มาเนี่ย มาเนี่ย เร็วเร็ว มาให้ไว ใส่รองเท้า เดี๋ยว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  ดูแต่การ์ตูนงานการไม่ทำ มาเนี่ยมาเนี่ย ไปกำคัด
อีกแล้ว
ไปเร็วเร็ว กำเนี่ย กำได้เปล่า
สอง
กำได้ไหม
ได้
กำยังไง
สองมือ
กี่มือ
สอง
สองนิ้วล่ะ ฮะ
ไม่ได้
ทำไมกำไม่ได้
มันแข็ง
มันเป็นอะไร
แข็ง
ฮะ
ไอ้
พูดชัดๆดิ
นี่มันไม่นิ่ม
ทำไมไม่ได้มา
ไม่ได้ใส่ซอกครับ
ล็อกคัดตัวไหน
ไม่รู้
อันนี้เหรอ ตัวนี้เปล่า
ใช่
แล้วแล้วถ้าใส่ตัวนี้แล้วอ่ะ
นิ่มมาก
แน่นะ
แน่
อ่ะโอเคเดี๋ยวใส่ก่อน โอเคเปล่า
โอเค
เดี๋ยวใส่ตัวนี้ก่อน
โอเค
แล้วมันลองใหม่อ่ะเดี๋ยวเรา ใส่ ของพิเศษที่ล้วงมาจากกระเป๋าโดเรมอน เดี๋ยวมาดูกันถ้าไม่นิ่มนะถ้าใส่แล้วไม่นิ่มนะโดนเลยนะ กระทืบไส้แตกเลยนะไป
เฮ้ย
เออ ไปเลย
จันโทปันนรโสยถามณิโชตโสยถา สัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพโร วินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีขายุโตภวะอภิวาทนาสีลิสะนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมวา วัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง
อ่ะหลังจากเรา ใส่ของพิเศษเข้าไปแล้ว เราจะให้อีหนูกลับมา test ใหม่มาเนี่ยมา ให้ไวเร็วๆ เวลาทำงานคือเวลาทำงานมาเร็วๆ มาเลยให้ไว ให้ไวให้ไว เออจากช่วยทำงานหากินบ้างทำงานทำการไม่เล่นอย่างเดียวไป
อีกแล้ว
กำทัด กำดิ กำดีๆ สองนิ้ว สองนิ้วได้เปล่าได้ไหม
ได้
นิ้วเดียว นิ้วเดียวได้ไหม
ได้
นิ้วเดียวก็ได้สองนิ้วอ่ะ ฮะ
ก็ได้
แล้วทีแรกอ่ะ
ไม่ได้
ทีแรกกำกี่นิ้ว
สองมือ
อ่ะแล้วทำไมทีนี้จะกำสองนิ้วได้อ่ะ
ใส่
ฮะ
ไม่รู้จำไม่ได้
ไหนไหนกำไปดิหลอกเขาหรือเปล่า ฮะ กำเล่นดิกำเลยกำเล่นเล่นกำเลยดิกำเลยไม่ใช่แกล้งกำหรือเปล่าแกล้งหรือเปล่าไปกิน
ไม่ได้แกล้ง
ไปกินยาบ้าเพิ่มกำลังมาหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ได้กิน
ฮะไหน เฮ้ยพูดไปเล่นไปเมื่อกี้ยังสองมืออยู่เลยทีแรกอะ เฮ้ยกำใหม่ดิกี่นิ้ว เอาให้มิดเลย กี่นิ้ว
สี่
มันสี่อะไรเอาให้ได้สองนิ้วดิ เดี๋ยวชื่อหมด กี่นิ้ว
สอง
เอากำใหม่ กำแล้วเป็นไง
นิ่ม
ทีแรกอะ
แข็ง
ตอนนี้
นิ่ม
แน่นะไม่หลอกก็นะ เออเดี๋ยวหาว่าหลอกลวงผู้บริโภคเขาไปฟ้องปอทฟ้องปปชฟ้องปปงอีกเออ เดี๋ยวพ่อก็โดนจับตาม พี่โจ๊กอีก
ฮะ
เออ แน่นะอ่าโอเคไปรุ่น เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยไป
เละ
ไปได้
เอา
ครับ อ่ะสวัสดีครับวัยรุ่น วันนี้เราก็เจอกันอีกแล้ววันนี้ วันพุธ ที่แปดพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อ่าวันนี้ก็คันนี้เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยคันนี้เป็นไอรอนพันสอง ไอรอนพันสองปีใหม่ ไอรอนพันสองมาเดิมเดิมเดิมทุกเม็ดป้ายแดงมาทุกเม็ดเลยรถเพิ่งวิ่งได้สี่ร้อยกว่าโลอ่ารถจอดสองปีเหมือนกันแต่จอดเก็บในห้องแอร์อ่าก็มาให้เรา ปลุกชีพให้ก็ไม่มีอะไรก็ใส่แบตเตอรี่เรียบร้อยสตาร์ทติดขี่ได้เรียบร้อยอ่างานที่มาทำรอบนี้ก็คือปลุกให้ตื่นอ่าเปลี่ยนแฮนด์จากแฮนด์เดิมไอรอนพันสองเป็นแฮนด์เดิมแปดแปดสามอ่าแล้วก็เปลี่ยนกองจากกองกองกลมไอรอนพันสองเป็นกองอ่าสี่แปดวงรีอ่าเป็นกองสี่แปดวงรีแล้วก็เปลี่ยนปลายท่อจากท่อเดิมเป็น slip-on Vance and Hines อ่าแล้วก็เปลี่ยนปลอกแฮนด์ สายขวาปลอกแฮนด์ปลอกเร่งเปลี่ยนเป็นปลอกแฮนด์แวนอ่า แล้วก็เปลี่ยนสายคลัตช์ใหม่สายเร่งใหม่สายเบรกเดิมเก็บให้อ่าเปลี่ยนแต่สายคลัตช์สายเร่งเนื่องจากของเดิมของไอรอนพันสองพอเราเปลี่ยนเป็นแฮนด์แปดแปดสามแล้วสายมันจะยาวกว่าของแปดแปดสามหรือของสี่แปดปกติซึ่งเดิมไอรอนพันสองมันเป็นแฮนด์สูงสายมันก็จะยาวกว่าเราก็ต้องมาเปลี่ยนมาใช้อ่าสายเดิมของ สี่แปดอ่าสายเดิมของสี่แปดอันนี้สายแท้ รถสายแท้ใหม่ๆอ่าสายแท้เปลี่ยนให้เรียบร้อยอ่าสายคลัตช์สายเร่งเปลี่ยนเรียบร้อยเบรกไล่ใหม่ให้เรียบร้อย อ่า แล้วก็ปลอกแฮนด์เปลี่ยนแล้วเรียบร้อยแฮนด์เปลี่ยนเรียบร้อย ปลายท่อเปลี่ยนเรียบร้อยกรองเปลี่ยนเรียบร้อยน้ำมันเครื่องถ่ายเปลี่ยนเรียบร้อยและที่สำคัญหลังจากเมื่อคืนเราทำคลิปอ่าทำคลิป soft clutch เอ็ม แปด คันนี้ไป ลูกค้าก็เลยบอกใส่ให้ด้วยก็เลยต้องมาใส่ soft clutch ให้เขาด้วยอ่าหลังจากที่ใส่ไปแล้วให้พริตตี้ลองไปแล้วเรียบร้อยเสร็จจบงานเป็นที่เรียบร้อยมารับกลับบ้านได้เลยครับนี่รอๆเลยเดิมๆไม่มีอะไรมากรถเพิ่งวิ่งได้ มาดูมาดูนี่รถเพิ่งวิ่งได้อะไรเองนี่ ปั๊บสี่ร้อยสิบสี่กิโล นี่ รถเพิ่งวิ่งได้สี่ร้อยสิบสี่กิโล อ่า อันนี้เดิมๆยังไม่ได้จูนยังไม่ได้อะไรก็เปลี่ยนปลายท่อเฉยๆปลายท่อไปลองขี่ให้แล้วก็อัตราเร่งดีแต่ยกคันเร่งยังมีตดยังมีตดเนื่องจากว่ามันไม่ได้จูนมันก็เป็นเรื่องธรรมชาติของมันในการตดอ่า แต่ขี่ได้ดีปกติอ่าแต่อาจจะไม่ได้ติดมือแรงแบบรถจูนแต่ขี่ได้ดีในแบบฉบับ standard เริ่มโรงงานแต่ ยกคันเร่งยังมีตดบ้างเล็กน้อยก็เสร็จสิ้นจบงานกลับบ้านได้มารับได้เลยนะครับไปรุ่น